สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆของงัวพ่อวานคือเก่าครับ มื้อนี้ครับมีมาเปิดราคาครับ สาวน้อยงามๆสามตัวแล้วก็แม่ลูกอีกหนึ่งโคมครับ เอาเบิ่งสาวน้อยกันก่อนครับ เอาราคาเดียวกันก่อนเนาะนี่ ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่สองครับ นี่ราคาเดียวกันครับเท่าใดพ่อวานราคาเดียวกัน
11,000
11,000ตัวละ11,000ตัวละ11,000นี่ยกชุดเด้อพี่น้องเด้อสองตัวนี่กระตก22,000ครับ
ลูกสาม ลูก38
ลูก KF
38มาอีกแล้ว
68หรือ38
68
<laughs> ลูก KF 68พี่น้องว่าไม่ 38เด้
พ่อพันหลวงพ่อพัน
นี่ครับ ลูก KF 68สองตัวนี้เด้อครับ ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองราคาเดียวกันครับ ตัวละ11,000ครับ พี่น้องสามารถยกชุดไปนำกันได้เด้อคู่นี้ครับ นี่ ยกชุดกะ22,000ครับ ตัวละ11ครับนี่ครับสองตัวแรกนี่ตัวละ11นี่ อันนี้ตัวที่หนึ่งครับ นี่ตัวที่สองครับ ตัวที่หนึ่งนี่เมาสีดำครับ ตัวนี้กะ11,000ครับ
ที่สองเป็นสีดำ
ตัวที่สองกะ11,000ครับ เอางามทั้งสองตัวครับพี่น้องครับนาซื้อมาทั้งสองตัวครับ
เป็นหนัง
หนามาทั้งสองเลยครับ พี่นาก็งาม
ตาดี
ลูก KF 68นาก็งามครับ นี่ ภายในคอกเด้อครับข้างนอกฝนตก ฝนตกแห้ง นี่ ยกชุดเลยพี่น้องนี่สองตัวนี่ ตัวละ11ตัวละ11เด้อมีสองตัว คือกันดีครับสองตัวนี่ ลูก KF 68มาทั้งสองตัว หน้าหนาย่นๆเลย อายุ7-8 เดือนได้ครับ นี่ อันตัวที่สามเนี่ยพ่อบ้าน
ลูกสามหนึ่ง
เท่าไรก็ ลูก KF 31ราคาได้ครับ
55,500
15,500ดึงจับดีๆ15,500ตัวใหญ่ก็มูนี่ นี่15,500อย่าโดดห้างเด้ อย่าโดดห้างเด้นี่15,500โอ้ยดังมาคมแท้พุ่นน่ะ โอ้ยดังคมแห้ง นี่ <laughs> นานงโนครับ นานกแก้วพุ่นแล้วนี่
สั่นไหม
15,500นี่ได้ทั้งเข้าได้ทั้งเมาเด้อ15,500อันนี้ตัวที่สามครับ15,500ลูก KF 31ที่หน้าตาครับ เบิ้งหน้าตาดังคมๆเลย
มันแตกมันแตนไง
พูนนะ ลำตัวยาวๆ สูงสิแต่130แล้วมั้ง นี่ครับ เบิ้งครับ15,500ลูก KF 31ครับตัวนี้
เหยียบนี่ลูกเออ
นี่เบิ้งครับนี่ยาวอัดลาดยาวอัดลาด ยาวอัดลาดเลย นี่ นมกระซีเต้าอยู่ โอ้ดังคมแห้งครับระวังเด้อมันบาดมืออย่าเป็นรูปดังมันเด้นี่
บาทครับ
เฮ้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 
บ่บาทบ่บาท
ดังคมคมดังคมคม
ลุกลุก เก่งเก่ง
15,500ลูก KF31 ครับอันนี้ตัวที่3ครับสองตัวนี้ตัวละ11พี่น้องพอซื้อแห้งยกชุดเลย นี่ยกชุดเลยก็ได้ นี่11,100 11,000ยกชุดเลยเด้อ เอาเบิ้งแม่ลูก เอาแม่ลูกครับชุดสุดท้ายแม่ลูกเด้อ แม่ลูก สองตัวนี้ติดจองเรียบร้อยนี่สองตัวนี่ สองตัวนี่ติดจองเลยเด้อพี่น้อง ส่งใกล้ๆ ติดจองแล้วมัดจำเรียบร้อย ผู้ใดสิจองงัว ต้องมัดจำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
เอาได้
เป็นอาทิตย์ต้องมัดจำ
หรือบอกว่าเอาไว้
โอ้พอดีพอดีเอาแม่ลูกแม่ลูกงามๆแม่ลูก งามๆเลยครับนี่ แม่ลูกสองลูกตัวที่สองครับ
ลดราคา19,500
ลูกตัวที่สองเป็นลูกพริกแดงครับ เมื่อนี้พ่อว่านลดราคาให้ครับแม่ใส่ใหญ่ๆ สูง140พ่อว่านเอาน้ำ19,500 19,500นี่แม่ลูกลูกตัวเมียลูกพริกแดงย่างดี โอ้ยาวอัดลาด เป็นตะเลี่ยงอยู่เนี่ยครับแม่ก็ใส่ใหญ่หูๆเลยเบิ่งครับ19,500แม่สูง140งัวลูกสองครับงัวลูกสอง เชื่องดีนิสัยดีครับเบิ่งครับพูนะ โอ้ถ่ายรูปงามขนาดเลย19,500ครับแม่ลูกโคมนี่ น่าซื้อของเพิ่นอยู่ครับฝ่าวโทษด่วนเด้อ แม่ลูกมีโคมเดียวครับนี่19,500นมซีเต้า ลูกแดงจึงครึ่งเหยียดครึ่งหนึ่งเลยเล็บงามมาถึงสองตัว นี่ พี่น้องมักชุดใดก็โทรหาพ่อว่านอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ได้ขายแน่นอนนี่คู่นี่คู่แรกนี่ ได้ขายแน่นอนนี่ชุดนี่ นี่ ที่เด็ดเลยชุดนี่ เนื้อหนังดีๆสีดีๆ หนังหนาขนเรียบ ปูนันต่างข้อหดตัวอยู่โอ้เด็ดแห้งครับตัวละ11นี่เด็ดแห้งเด้อ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่เด็ดแห้งพี่น้องฝ้าวโทษเลยนี่ ฝ้าวโทษเลย เบิ่งครับนี่ สนใจตัวใดโทรหาพ่อว่านอีกรอบครับสอบถามรายละเอียดอีกที่หนึ่ง พี่ โอ้ยมีแต่ตัวงามๆปูนงามหลาย โอ้งามหลายนี่ชุดนี้ได้ขายแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่ได้ขายนี่ พี่น้องฝ้าวโทษโลดตัวนี้15,500 15,500ตัวนี้ แม่นี่กะ19,500จากราคา22,000เหลือ19,500นี่ จัดไปครับพี่น้องฝ้าวโทรเดี๋ยวบ่าวตึงสิฝ้าวเดินทางไป พยากรณ์โอ้ไก่เติบ นี่ ไก่เติบเมื่อนี่เดินทาง พอได้ซื้อไข่ บรรยากาศสดๆครับของงัวพ่อวานครับ อัน FC เพิ่นมาเบิ่งเนี่ยครับเพิ่นมาเบิ่งงัว สิเอาตัวใดเพิ่นกำลังตัดสินใจพี่น้องเห็นก็ฟ้าวโทรเด้อเดี๋ยวบ่ทันเพิ่นเด้ เพิ่นสิเลือกเอาก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน โชคดีมีชัย สวัสดีครับผมผู้มีแต่ FC พ่อวานเด้นี่ นี่เบิ่งครับ เสือเพ่นก็มี อันนี้บ่าวเยี่ยมนี่บ่าวเยี่ยมบ่าวเยี่ยม อันนี้ FC เพิ่นมาส่ง ของงัวพ่อวาน วันนี้ติดจองนี่ติดจอง ติดจอง ติดจองสองตัวครับเบิดคอกได้อพ่อวาน อันนี้ล็อตใหม่ได้อพี่น้องมาล็อตใหม่มาล็อตใหม่ ล็อตใหม่นี่ล็อตใหม่มีสามตัวครับ ตัวนี้เหลือจากเมื่อวานลดราคาให้แล้วเหลือ19,500ไปครับ เตรียมส่ง